กราบสวัสดีครับผมตลกดักแด้เชิญยิ้มครับรายการดักแด้เกษตรพาเพลินวันนี้พามาชมสวนของตัวเองนะฮะนี่คือน้าใหญ่ครับก็ปลูกอันนี้อะไรฮะต้นอะไรนะ
อันนี้ต้น กระชาย
กระชายกระชายเอานะโสอะไรครับ
ฟ้าทลายโจรครับ
ฟ้าทลายโจร
ครับสวยครับ
โอเคฟ้าทลายโจร
ครับ
ไป
ยังไม่หมดครับผม
ยังไม่หมด ก็มาช่วยฮะเช้าๆ วันนี้ขอแรงเขาจะว่างกันวันพุธพฤหัสไอเราก็ไม่ค่อยไหวยกก็ไหวเหมือนกันแต่ขี้เกียจยก <laughs> และ อันนี้ผมบรรยายเองต้นนี้ เขียวหมื่นปี
ครับ
ไม้มงคล
ใช่
แล้วก็เขาเรียกว่าฟอกอากาศด้วยแต่สมัยก่อนไม่ค่อยมีใครรู้เขาเรียกว่าต้นเศรษฐีเลยแหละ
ครับ ใช่
นะครับ อันนี้ของน้าใหญ่ต้นอะไรครับ
ต้นขิงครับ
ต้นขิง ต้นขิงนะโอเคอันนี้ต้นขิงนะใหญ่
กระชาย
ต้นกระชาย
นี่ น้าใหญ่ต้นขิง นะฮะแล้วอันนี้กระชาย
กระชายครับ
อันนี้ยโสก็เนี่ยเขียวหมื่นปีอีกหน่อยจะดังนะฮะใครมีปลูกไว้เลยครับต้นนี้เพราะฟอกอากาศได้เขาจะนิยมไม้ฟอกอากาศกันแล้ว
มหาเศรษฐีใช่ ใช่
ตอนนี้ไม่หลงไม้อื่นกันอยู่ส่วนอันนี้ก็ตอนนี้กำลังฮือฮาอยู่
ครับ
ฟ้าทลายโจร
ใช่ครับ
เขาต้องปลูกไว้ฮะ ฟ้าทลายโจรนี่คือว่า พอมันเป็นใบเงี้ยตัดได้แล้วจะตากแห้งแล้วเอาไปบดแล้วเดี๋ยวมันจะแตกขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวต้องขอขอบคุณยโสด้วย
ครับสวัสดีครับผ
ครับสวัสดีคร
สวัสัดี
บ
ม
ครับ เดี๋ยวกดไลค์กดแชร์ให้ยโสบ้างนะ
ครับ
แล้วก็พี่ใหญ่บ้างขอบคุณมากครับเดี๋ยววันพุธพฤหัสหน้าเจอกันใหม่
ครับ
ครับผม
ช่วงเช้าสวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดี
ครับสวัสดีครับบ๊ายบ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีว่าโอเค
ายโอกาสหน้าเจอกันใหม่
สวัสดีสวัสดีสวัสดี ไปแล้ว ครับพักพวกกันครับ มีกาแฟก็แบ่งกันกินมีข้าวห่อก็แบ่งกินมีตังเราไม่ให้ใครเราเก็บไว้ใช้คนเดียว <laughs> หิงเจี๊ยเจี๊ยเฮียจริงๆว่ากันไปครับเฮฮาปาร์ตี้ครับนะ ก็คงไม่นานโควิดเดี๋ยวก็หมดแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวก็มียาดีๆมานะ โอเคครับนี่ก็สวนดักแด้เชิญยิ้มนะฮะมีความสุขความนี่ปลูกต้นไม้ก็มีความสุขครับ งามกำลังงาม โอเคครับ ไม้สวยไม้สวย เดี๋ยววันหลังจะตัด นี่ให้ดูนี่ ไอ้สะเดา ก็ กำลังนี่กำลังออกรากนี่ไงออกรากแล้วเห็นยัง รากสะเดา นี่ออกรากแล้ว รากสะเดากำลังออกนี่สองต้น ไหนเนี่ยสองต้นกำลังออกแล้วสะเดา เดี๋ยวว่าหลังมันเต็มที่จะตัดโชว์ ไปนี่ผมเจริญครับมีรถวิ่งตลอดเวลา <laughs> ค้าขายหน้าบ้านได้สบายเลยผมเนี่ยนะโอเคร่ำรวยร่ำรวยทุกคนจ้าขอบคุณพี่แป๋งด้วยครับเทปนี้นะฮะ ขอบคุณน้ำแป๋งน้ำดื่มนะวอเตอร์น้ำดื่มเจ้าของน้ำดื่ม บริจาคไฟ3ดวง4ดวงตามถนนนะขอไอ้นี้ส่งให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนครับพี่แป๋ง ปลอดภัยจากโรคโควิด ดักแด้กระโปรงแดงดักแด้เชิญยิ้มดักแด้เกษตรพาเพลินไปก่อนร่ำรวยจ้า